ฉันคือ SCP-3000 Eater ในวันนี้ฉันจะไปตามล่าจับมนุษย์กินเป็นอาหารที่หลงเข้ามาในพื้นที่ของฉัน และถ้าอยากรู้ว่าฉันจะเก่งและโหดขนาดไหน กดไลค์และกดติดตามให้กับฉันตอนนี้ แล้วไปดูกันเลย ที่นี่คือที่ไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ ทำไมมีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วตรงนี้เอ้ยเดี๋ยว นี่คือเฮลิคอปเตอร์นี่นา แล้วเฮลิคอปเตอร์ของใครเอ่ย มาอยู่ตรงนี้ อย่าบอกนะว่านี่คือเฮลิคอปเตอร์ของพี่เจฟลีโอ้ยใช่แน่เลยนะครับ น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของพี่เจฟลี แล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้เอ่ย น่าจะเฮลิคอปเตอร์มาตกอยู่ที่นี่แน่เลยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยว ด้านหน้าตรงนี้ มีอะไรบางอย่าง เดี๋ยวนะ นี่มันคือจระเข้นี่นะ แล้วทำไมมันโดนตายอยู่ตรงนี้ โอ้จริงด้วย มีจระเข้ แล้วก็มีเจ้าปลาฉลาม มีเจ้าช้างครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นเอ่ย ส่วนตรงนี้ มีโดรนที่กำลังใช้งานเลยนะครับ แล้วก็มีปืนด้วย ขอเก็บปืนก่อนเลยแล้วกันนะครับ ทำไมมีสัตว์พวกนี้มานอนตายอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเนี่ย แล้วก็โดรนกำลังใช้งานเลยนะครับ งั้นพี่เจฟลีลองไปโดนหน่อยแล้วกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เอ๊ะ ที่นี่มีแต่ป่าต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนตรงเดี๋ยวเจออะไรเอ่ยสีแดงๆอยู่ตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่ไงนี่ครับทุกคนอะไรวะเนี่ย ขยับไปมาอยู่ตรงนี้ ฉันได้กินสิ่งมีชีวิต ฉันต้องการที่จะตามล่าสิ่งมีชีวิตกินเป็นอาหารฮ่าฮ่าฮ่าเอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะมันเหมือนกับงูเลยนะครับ เอ้ย นี่มันคือเจ้า SCP 3000 Eater นี่นะ หรือว่าเป็น SCP 3000 Eater ฮ่าฮ่านี่แน่ฮ่าฮ่าฮ่า เนื้อสัตว์พวกนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ฉันจะไปตามล่ากินให้หมดเลย ฉันต้องการที่จะกินและกินเท่านั้น สวยแล้ว มีเจ้า SCP 3000 Eater ด้วยนะครับ มันโผล่มาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ย หายไปแล้วครับทุกคน ในน้ำแห่งนี้มีเจ้า SCP 3000 Eater ด้วย โอ้ยพี่เจฟลีจะรอดไหมล่ะเนี่ยพื้นที่นี้เดี๋ยวอะไรวะเนี่ยสีแดงๆอยู่ตรงนี้ พวกเราเจอมนุษย์มีมนุษย์หลงเข้ามาในพื้นที่ของพวกเราไปจับมันกินได้เลยฮ่าฮ่าฮ่ารายต่อมาก็คือมนุษย์ มันมาแล้ว นี่มันคือเจ้าปีศาจคริสต์มาสนี่นะมันมาแล้ว เจอแล้วอยู่ตรงนี้ โอ้ยมันมาแล้วจริ มาดิไอ้เจ้ามนุษย์แกจะต้องถูกฉันจับกิน ไปจับมันกินได้เลย มาแล้วโอ้โหเพียบเลยมันไม่ใช่มาแค่ตัวเดียวครับทุกคน แกจะต้องถูกฉันจับกินมาในเย้ โอ้ย ป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดาเอ้ยมาละแห่มานี่แกจะต้องถูกเอ้ยเย้เย้เย้มาเนี่ยเย้เย้ ไม่นะบางอาจมาทำเพื่อนของฉันโอ้ยเยอะมากเลยครับทุกคนเย้ เฮ้ยน้อยแน่ไอ้เจ้ามนุษย์คนนี้แกจะต้องถูกฉันจับกิน จริงนี่แน่โอ้เยอะมากเลยครับทุกคนจริงจริงเฮ้ยน้อยมาแล้วจริงจริงจริงเฮ้ยน้อยแน่บังอาจปากนี่แน่นี่แน่เฮ้ยแกบังอาจมาทำเพื่อนของฉันไอ้เจ้ามนุษย์ จริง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 โอ้ยมาแล้วครับทุกคนป่าแห่งนี้หมดหรือยังเอ่ย ดูเหมือนว่าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหแสดงว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เจอวิ่งไปเฮ้ยน่าจะยังไม่หมดแน่เลยนะครับทุกคนโอ้ยรีบหนีด่วนเลย เอ๊ะมนุษย์ฉันได้กลิ่นของมนุษย์ดูเหมือนว่ามีมนุษย์เข้ามาในเขตพื้นที่ของฉันนี่นะฮ่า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  ฉันต้องการที่จะกินพวกมนุษย์อยู่พอดีเลยแกไม่รอดแน่ไอ้พวกมนุษย์ฉันจะไปตามล่าจับพวกแกทุกๆคนกินเป็นอาหารเลย ฉันกำลังหิวอยู่พอดี เฮ้เดี๋ยวนะ นั่นมันคือตัวอะไรวะนั่นดูสิเพื่อนตัวของมันใหญ่มากๆเลยแถมเป็นตัวสีแดงเหมือนกับงูเลยแต่ฉันคิดว่าน่าจะไม่ใช่งูแน่เลยเพื่อนดูสิมันตัวใหญ่ขนาดนั้นโอ้โห อะไรวะเนี่ยในป่าแห่งนี้อุตส่าห์ว่าจะมาล่าสัตว์มาเจอกับอะไรก็ไม่รู้ หวังว่าด้านหลังพี่เจฟลีมันไม่ตามมาครับทุกคนโอเครีบหนีกันดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย นี่แน่ ฉันหิวนี่แน่เดี๋ยวจริง มันไม่ใช่แค่เจ้า SCP-3000 ครับเอ้ยมาแล้ว เจอเราอยู่ตรงนี้นี่มันคือเจ้าหังกีวอมนี่นาแต่ว่าเป็นร่างสีเตอร์ ฮ่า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  แกไม่รอดไอ้เจ้าไม่รู้ฉันจะกินแกโอ้ยโคตรน่ากลัวไปเลยนะจี ฉันจะกินแกจะสวยแล้ว จะหนีไปไหนเจ้ามนุษย์ฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่แกจะต้องมาเป็นอาหารของพวกฉัน ฉันกำลังหิวอยู่พอดี รีบหนีด่วนเลยนะครับเจ้าโถไม่โถไม่มันมาแล้ว
นี่แน่ แกต้องถูกฉันจับกิน เย้ แกไม่รอดแน่เจ้ามนุษย์ไม่น้อยแน่แกมาอามาทำเพื่อนของฉันนี่แน่นี่แน่โอ้
ยสองตัวนะครับทุกคนเย้
แกไม่รอดแน่ฉันจะกินแก
เรียบร้อยสวยแล้ว ในป่าแห่งนี้มีปีศาจเพียบเลยนะครับทุกคนตอนนี้โอ้แล้วพี่เจฟลีจะรอดไหมเอ่ย
บ้าไปแล้วนั่นมันตัวอะไรวะนั่นฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนตั้งแต่มาตั้งแคมป์อยู่ในป่าแห่งนี้เจอแต่สิ่งแปลกๆเฮ้ยพวกเราเตรียมกองทัพให้ดีฉันว่าไอ้ตัวนี้มันดูไม่ปกติแล้วมันเหมือนกับงูแต่ว่ามันตัวยาวและใหญ่มากเลย เจอมนุษย์แล้วอยู่ตรงนี้กันเพียบเลยฮ่าฮ่าฮ่า ฉันกำลังหิวอยู่พอดี ได้เวลาที่ฉันจะจับกินทีเดียวเลยพวกมนุษย์พวกแกไม่รอดแน่ฮ่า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 
แล้วป่าแห่งนี้ออกไปยังไงเอ่ยโอ้โหน่ากลัวมากๆเดี๋ยวเหมือนพี่เจฟเลยเจออะไรบางอย่าง มันขึ้นมาตรงนี้แล้ว มันคือ SCP-3000 Eater ครับ มันจะมาแล้ว
พวกเรามันมาแล้วยิงมันได้เลยฮ่าฮ่าฮ่าพวกแกไม่รอดแน่พวกแกจะต้องเป็นอาหารของฉัน
เย้ โอ้ยตัวใหญ่ๆไปเลย
นี่แน่นี่แน่ฮ่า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 นี่ฉันจะถล่มฐานทัพของพวกแกหมดเลย
โอ้ยสวยแล้วครับทุกคนทางนั้นพี่เจฟลีไม่สามารถไปได้จะต้องไปทางนี้นะครับทุกคนอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยเดี๋ยวมันหายไปไหนเอ่ย จะบอกนะว่า มันสามารถดำดินได้ด้วยครับทุกคนมันหายไปแล้วจะสวยแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
นี่มันคือป่าอะไรกันวะเนี่ย
ทำไมไม่แต่สัตว์แปลกๆแล้วไอ้ตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเพื่อนฉันดูเหมือนว่าน่าจะไม่ใช่สัตว์ปกติแล้ว น่าจะเป็นปีศาจแน่เลยเฮ้ยพวกเราเตรียมจัดการมันได้เลยฉันว่าจะเป็นปีศาจมาบุกฐานทัพของพวกเราแล้วจัดการมันได้เลย
ป่าแห่งนี้หนีไปทางไหนเอ่ยพี่เจฟเลยอยู่ในป่าพี่เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
นี่แน่ยิงหมาพวกเรายิงหมาอะไรวะเนี่ย
มันมาอีกแล้วเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยทำไมหน้าจอพี่เจฟเลยเป็นแบบนี้
ฮ่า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  พวกมนุษย์จะต้องถูกพวกฉันจับกินได้เวลาจับมนุษย์ไปกับหัวหน้าของพวกเรากินเป็นอาหารแล้ว
นี่มันคือเจ้าค้างคาวปีศาจแล้วก็เจ้าหวานปีศาจจากอินเทอร์เน็ตเป็นหลอดนี่นะ
นี่แน่ไป ว่าไปแล้วมันคือตัวอะไรวะเนี่ยนี่แน่ฮ่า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 เอ๊ะใครยิงฉันมาดิอยู่
ไม่ได้พี่เจฟลีแล้วจี
ฮ่าฮ่าฮ่าแกไม่รอดแน่เหลืออีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้มาเน่จะหนีไปไหนจะจับแกเก
เย้ นี่
ไม่หน่อยเนี่ยแกบังอาจมาทำเพื่อนของฉันเจ้ามนุษย์แกจะต้องถูกฉันจับกิน
โอ้จะสวยแล้วเนี่ยจริงๆ
ฮ่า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 นี่แน่นี่แน่บังอาจ
จริงเรียบร้อยเดี๋ยว มาไปแล้วมีเจ้าขาขาวปีศาจแล้วก็เจ้าออก้าจากอิตาเลียนเบลลอดครับพวกมันทำไมเป็นเพื่อนกันแล้วเนี่ยโอ้โหอยู่คนละแก๊งนี่นะส่วนตรงนี้ เป็นพวกทหารไม่มีใครรอดเลยนะครับถูกจับกินหมดเลย
ไม่นะ น้อยแน่ใครมันบังอาจมาทำลูกน้องของฉันวันนี้ เฮ้ยบังอาจมาจัดการลูกน้องของฉัน ได้เลยพวกมนุษย์ที่อยู่ในพื้นที่ของฉันจะต้องถูกจับกินฉันจะล้างแค้นให้กับลูกน้องของฉันเองแกไม่รอดแน่ ฉันแค้น
เอ๊ะตรงนี้คือสะพานอะไรเอ่ยเดี๋ยว มันโผล่มาแล้วครับทุกคนเจ้า SCP-3000 Eater อยู่ตรงนี้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันเจอแล้ว
เดี๋ยวแล้วตรงนี้ก็มีผู้คนเยอะเลยนะครับ
เฮ้ยพวกเราเจอมันแล้วไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้แหละที่ตอนนี้มันกำลังออกอาละวาดได้เวลาจับมันแล้วพวกเราจะการมันได้เลยพวกแกจะต้องมาเป็นอาหารของพวกฉันทั้งหมดเลย มันมาแล้วพวกเรามันมาแล้วยิงมายิงมายิงนี่แหละยิง
โอ้เดี๋ยว ด้านหลัง
เฮ้ยไม่นะพวกเราด้านหลังมีหนึ่งตัว
มันคือเจ้าไหนแมวแกมาจากครับมาสองตัวเลย
จะได้กินของที่ตรงนี้ไปแกมาหายมาทำเพื่อของฉันไอ้เจ้าปีศาจงูนี่แหละยิงมันฮ่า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  พวกแกไม่รอดแน่
โอ้ยมันตัวยาวและใหญ่มากเลย
นี่แน่แกไม่รอดแน่
ช่วยด้วยจี
ฮ่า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 นี่แน่แกจะต้องตายฉันจะกินแก
นี่แน่ยิง
มาใน
มาจะช่วยด้วยจี
แกไม่รอดแน่ฉันจะล้างแค้นให้กับครอบครัวของฉันเอง
เดี๋ยวแต่ว่าตรงนี้ไป
ฮ่าฮ่ามาหาฉันแล้วหางับเลยละกันนี่แน่